ใช้กาแฟตัวเดิม แต่ทำไมรสชาติถึงต่างกันทุกวัน สาเหตุมาจากอะไร เราไปดูพร้อมกันเลยครับ 1. การบดเมล็ดกาแฟ ถ้าเราบดละเอียดเกินไป น้ำจะไหลผ่านช้า กาแฟจะสกัดออกมามาก ทำให้รสชาติขมและฝาด ถ้าเราบดหยาบเกินไป น้ำจะไหลผ่านเร็ว กาแฟจะสกัดออกมาน้อย ทำให้รสชาติเปรี้ยวโดดและจืด 2. คุณภาพและอุณหภูมิของน้ำ หากน้ำมีแร่ธาตุมากหรือน้อยเกินไป รสชาติกาแฟจะไม่สมดุล เราควรใช้น้ำที่มีค่า pH เป็นกลาง หรือค่าน้ำ TDS ที่แนะนำสำหรับการชงกาแฟ จะอยู่ในช่วง 75-250 ppm อ้างอิงข้อมูลจาก SCA นอกจากนี้ถ้าอุณหภูมิน้ำสูงเกิน 96 องศา จะทำให้รสชาติของกาแฟขม หรืออุณหภูมิน้ำต่ำกว่า 88 องศา จะทำให้กาแฟเปรี้ยวและจืด 3. สัดส่วนกาแฟต่อน้ำและเวลาสกัด ถ้าสัดส่วนกาแฟไม่เหมาะสมกับวิธีการชง จะทำให้รสชาติกาแฟเข้มหรืออ่อนเกินไป 4. อายุเมล็ดกาแฟและการเก็บรักษา เมล็ดกาแฟที่เพิ่งคั่วใหม่ๆในช่วง 1-3 วัน ยังมีก๊าซสูงทำให้รสชาติไม่เสถียร เมล็ดกาแฟที่มีอายุประมาณ 7-21 วันหลังการคั่วจะให้รสชาติดีที่สุด และเมล็ดกาแฟที่เก็บไว้นานโดยไม่ปิดบรรจุดีๆ จะทำให้กลิ่นและรสชาติอ่อนลง 5. ปัจจัยภายนอกและผู้ชง ความชื้นและอุณหภูมิห้องส่งผลต่อการบดและการสกัด ส่วนวิธีการชงของผู้ชง เช่นการกดแทมในเครื่องชงเอสเพรสโซ่หรือวิธีการเทน้ำในการดริปเป็นต้น